ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
สวัสดีครับ
ป้าลุง
ตาลุง
ข่อยซื้อเส้นดี
ดูดีตันดี
มื้อนี้ มื้อนี้
นี่
ข่อยสิพาป้าลุง
ผาลุง
มาเบิง
ผาบง
ของผัก
ต้องผา
จาก
ดาก
เอฟ ซี
ที่
ที่อยู่
ดู
ฝั่งไทย
ของใคร
ผักทุเรียนมาให้
ผักกาเรียกให้
สาวละน่ะสาวลาต้นน้ำ
อะไรต้นน้ำ
โอเคมาเบิ่งน้ำกันเลยป่าลุงนี่เด้อพี่น้องว้ายนี่นี่นี่เนาะ ว้ายร้านของกระเพราเปิดแต่ๆนี่ทุกคนเส้นนี่กินเป็นอยู่
กินเนี่ย
ทุเรียนไหน
กินดู
กินเป็นอยู่ไหมล่ะ
กินไหนดู
ระวังน้ำปักเด้อนี่ทุกคน น้ำปักเด้อลูกเด้อนี่เด้อพี่น้องทุเรียนนะคะ สามสิกินพี่น้อง บัวบัวเอ้ย บัว บัวบัว บัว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  สวัสดีนะคะคุณครูหลิง
สบายดี
ทำอะไรอยู่คะ
ซอยสีซอยหัวสิไข่ตำเมียงค่ะ ตอนบ่าย
กินตอนบ่ายบ่
เป็นแบบจ้ะ
ตำเมียงแหละพี่น้องมื้อนั้นก็ตำเมียง มื้อนั้นแซ่บ
ไป
แบบว่ามื้อนั้นตำแล้วรู้สึกว่ามันแซ่บก็เลยคิดอยากกินตำอีกแม่นบ่ค่ะ
แม่นแบบ
ถ้าได้กระดอกออกมา
ตอนนี้กำลัง ปอกหัวสีไข่ค่ะ หัวสีไข่ อ่า
มาแต่เฮือเจ้า
คนไทยก็จะเอิ่นว่าอีหยังหูอยู่บ่นี่
หัวคา
ฮะ
หัวขา หัวขา
บ่เลี้ยง
ฮะ
อัน หัวสีไข่ก็จะเอิ่นว่าอะไรก็
ตะไคร้หรือยังเห็นบ่
แหนก็ก็ก็ได้อยู่นะเออนูลิงคู่ลิงกับเบาถืออยู่เนาะพี่น้องตะไคร้
อันนี้หัวคา
แล้วก็ด้วย
หัวคากับหัวหัวคาก็เหมือนกันแม่นบ่เพียงพี่น้อง
หัวข่ากับหัวข่า
หัวคากับหัวคาคือกันเนาะ หัวคากับเอิญหัวคาคือกันหัวซิไข่บ้านเฮาเอิญนะภาษาลาวนะหัวซิไข่แต่คนไทยเอิญ ตะไคร้นะคะเพิ่นกำลังซอยอยู่พี่น้อง ก็นะคะวันนี้ก็ไม่รู้ใครจะเป็นคนโฟสีมือนะคะ รอดูค่ะทุกคนจะเพิ่นสิใส่หยังแน่นะตาสิเป็นแนวใดแต่ว่ามื้อนั้นข่อยเป็นคนตำมื้อนี้ อืมข่อยสิให้เจ้าเพิ่นอุ้ยทำไมง่ายจัง
เดี๋ยวก็งัวกิน
อ๋อวานลงไปเดี๋ยวสิมีงัวมากิน
ตารางเด้
งัวกินเด้อพี่น้องแล้วก็เลยโยนลงไปแบบ
เดี๋ยวก็งัวกิน
<laughs>
ไม่มานั่งหาย
เด้อพี่น้อง
ไม่เป็นไร
เด้อเด้อกำลังซอยอยู่เนาะ
ไม่ยากหรอกมาเฮานะ อืม สิมีดก่อนนะ
นี่ เจ้าครูลิงสิมาซอยจักสิไผเป็นคนตำเด้อพี่น้องเด้อ
แจซากุไรเป็นคนตำ
สดิงมาจากเจ้าครูใดเป็นคนตำเนาะ
เดี๋ยวกันออกมา
ช่วงนี้ก็เห็นหน้าจะจะเพิ่นบ่อยแน่นะแบบว่าเอออะไรอยู่ร่วมกันบ่อยเนาะได้เห็นกันได้เลยเพราะว่าเพิ่นปิดเทอมแล้วเพิ่นบ่ได้สอนแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นน้องก่อนเป็นเอื้อยหมู่ข่อยนะเป็นเอื้อยโก๊กแล้วก็ต่อมาสลิงแล้วก็สละสะเจีย อืมเก็บมางามแท้น่ะซอยหัวจิไข่กันยังงาม
คนงามเนาะ คนงามสวยงาม
เจีย ยังงามแท้ล่ะ
งามแล้ว
อันนี้งามคัก
อืมร้านข่อยนะ
เดียว
มักสเปคมักผู้บ่าวแบบใดก็ ผู้บ่าวทหารบ่หรือว่าอะไร
ว่าไทย
ผู้บ่าวทหารเขมรบ่
ทหารตำรวจยังได้เบิดเดียว
ผู้บ่าวทหารเขมรหรือว่าทหารไทย
ได้เบิดสิ
ได้เบิด
ได้เบิดเอาเขมรเนาะ
เออ
ผู้บ่าวพระ อาจอมมาเนี่ย <laughs> นี่ไงบ่าวอะไรอยู่บ่เขมรน่ะ
อืม
จะรอม บ่ละเจ้ามักอยู่บ่ผู้บ่าวเขมรน่ะ
อืม
ผู้บ่าวเขมรจะผู้บ่าวไทยเจ้าสิเอาผู้ใดผู้บ่าวลาว
อ่าบ่ไทย
เอาบ่าวไทยบ่าวเขมรกับบ่าวลาวบ่เอาบ่
บ่
ชักคู่ลิงเนี่ยสะ
ได้เบิดก่อนประเทศใดก็ได้ก่อน
เอาเบิดเลย
อันใดที่มีอะจูดูได้เบิดค่ะ ไม่เป็นไรนะ
ไม่ใช้สเต็ปปูรูสิ
เออ
เออฝากข่อยก็ดิฝากข่อยก็
ได้เบิด อันใดที่ซักยาให้ได้เบิด
อันใดที่มีแบบ
สักยาให้นะคะ
สเต็ปปูรูเพิ่นว่าประเทศใดก็ได้พี่น้องผักคอแต่ว่ามีสเต็ปปูรูแค่นั้นค่ะได้หมดนะคะ
จ้า ได้หมดค่ะ
โอเค รับรู้ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ที่ได้กันออกมา
อันนี้คือครูลิงซอยตะไคร้อยู่นะครับ
ตอนนี้ต่อมาแล้ว
พี่น้องนี่ เพิ่นสิตำเมี่ยงกินกับหมากกะทินอ่อนเนาะจ้ะ คือเก่าพี่น้องคือหมากกะทินเนาะ
ไม่ใช่ละ เป็นห่วงเหรอ
แซ่บๆตอนบ่าย
ตัวสิ
สาวครูไลกำลังมาค่ะทุกคน นางสาว มะไลทองกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะ หลังจากที่ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตานานค่ะ
เสือ หลังๆก็พี่นุ่มมาแล้ว
ชอบเมียเมียหัวหน้าทหาร
โอ้
<laughs> ร้านเจียก็สิเอาแฟน
สิได้มีผัวได้โสด
จะเจียกับเจ้าแพทย์ทหารเลย
ทหาร สไลก็สิเอาผัวเป็นทหารคือกันทหารเขมรบ่ไล่จ้ะนะ
โสดได้อเฮา ทหารเขมรทหารพม่า
ทหารไทยบ่เอาบ่
ทหารไทยก็เอาแห่งมากสเปคเลย
<laughs> ว้ายเว้าคือคืออีกแล้ว
เอาสเปคเลยเนาะลิงเนาะสูงขาวเนาะ
คืออีกเนี่ยอะไรเนี่ย
ทหารไทย
น้ำแหลกคือเราเด้
<laughs> คือสลิงมันแบบว่าสเต็ปไล่
ฮะ
ประเทศไหนก็ได้ขอแค่มีสเต็ปปูรู
แต่แม่นเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวพี่โบกันแหลกคือเก่าเลยช่วย
ว่าเอาตัวมันนี่ดอกกะโลกะเลกูเอาเบิร์ดว่ะ
กะโลกะเล
<laughs> แหล่รำกับบ่ตีบ่เฮ้ย
ตำคือเก่าเดี๋ยวร่างกับบ
<laughs>
ไอ้แหลกที่ชมพูเนี่ยช่วย
ตี ขอเพียงแต่จริงใจกับพ่อแล้วลิง
โอ
น่าจะจอกขึ้นมาอีก้กูเนี่ยให้จะตารถนะ
ยเนาะ พี่น้องเบิ่งอยู่ผู้ไล่มาหาแล้วกูสิมาโชว์ฝีมือเด้อพี่น้อง
ว่าแล้วว่าได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็สิให้เพิ่นตำเมียงสู่กินให้มื้อนี้นะ
เจ็บ
รู้ตัวหรือเปล่า
เอามาเลี้ยง
เจ็บมืออยู่นี่
นั่งกูน่ะนะ
ฮะ
เอา
ฮะ
หาชมพูกับอันนั้นกันแหลกคือเก่าที่ชมพูเก่าตรง
ขึ้นมาแล้วก็ทิ้นนะของกูน่ะนะ เอาแต่จอก
<laughs> อิ๊ว
ยังก็เอาพ่อมวนเนาะ
โอ้
ที่รอยขาไว้อยู่หลุม
นี่เด้อพี่น้อง
ตัวพวกเขาไว้ใจ
คุณครูไล่มาทั้งทีก็เลยให้คุณครูตะ
โชว์ฝีมือให้กินนะคะ
แมนแล้ว
เสร็จเป็นนวดเลยเป็นหรือว่า
เพิ่นใส่หยังในลงไปแล้วเนี่ยใส่พริกใส่กระเทียมด้วยพี่น้องแล้วก็แล้วก็แล้วก็
สี่กระเทียมบ่
ผงเอลเซ่บ่เฮ้ย
ผงนัว
ผงเอลเซ่บ่เอิ้นนะ
ผงยังก็
เอลเซ่
ที่ไทยเขาจะเอิญนะ
แล้วก็หรือว่าหรือว่าชูรสนะ
ชูรสเออ
นั่นแหละ
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
แต่ข้าวว่าเพิ่นตำแซ่บมื้อใดเพิ่นตำหุงให้กินแซ่
จนเหลือ
เบิดเลย
บๆอืมเหลือแต่กระโตกเนาะ
แต่
เสียเสีย
เจ๊เอาหนังอ่ะ
เสียทุกอย่างคนก็คนก็อร่อยนะคะ
เอาไปใส่อยู่
คนก็อร่อยค่ะ
<laughs> ไล่จะตามคักตามเนคงจะจนจนแตกอะไรเนาะ
อันนี้แหละพี่น้องไอ้โคกแสบนะโคกแสบนี่ตำยังกะแสบเบิด
ใจใจใจ
ตำมะฮุงกะแสบตำเมียงกะแสบ
เดี๋ยวใส่ตั้งขางก่อนก็ได้
ตัวออกก่อนเลยจ้ะ
ได้โหลดเสร็จแล้วเลย
นี่ก็ตอบเอา
กินไม่บอลใส่
นี่ฉันจะตำกินกับหมากกะทินนี่แหละพี่น้องเอ้ยเมียงค่ะ
พี่ก็กระทิน
อันนี้เป็นแบบว่าหัวสิไข่กับข่าได้จานทั้งหลังน่ะเป็นได้ถ้วยก็ได้ได้เออนั่นแหละ
จะถือดู มาถือเชื่อ ซอเจียเอานี่มาใส่กระถินมาใส่
เฮ้ยอันบ่เอานี่ลงเลยบ่ไอ้ตัวโลกสดินนะกับหมากแขวบหมูน่ะอะไร
เอายัง เออ ตำนี่ก่อนไปยัง
กูบอกเลยก่อนเลย
ตอนตอนมา
มันเป็นตัวสีแดงนะคุณนะ
ให้สูตรหลายสูตรเลย
มันมาสีแดง
<laughs> สูตรอะไร
มันเป็นมือมันจึงมัน
สูตรบ่คือกัน
อ่ะ อันนี้ก็ใส่แล้วนะ
เพิ่นสิตำมันใส่ถั่วดินเด้อพี่น้องถั่วดินแล้วก็กับแคบหมูเนาะอันนี้
ได้ถึงจังหวะ
อืมไม่ยาก
ข้อยว่าสากอยากน้อยนะสากอยากน้อยไปเด้อ
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไร
ไปอยากเห็นนี่อยากเห็นนี่ล่ะวะ <laughs> ได้เอาดีแน่
เห็นอะไรมันบ่มีมันบ่มีได้สั่งจะดิ่ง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 ก่อน
เห็นนี่เนี่ย เห็นอะไรเออเห็นนั่นแหละเออนี่เออเออนี่
เดี๋ยวผัวสาวเลยเนาะ
คันมาหาตำแล้วพ่อนได้เดี๋ยวผัวเฒ่าบ่
เห็นบ่เห็นปะ
เฮ้ย
ห้องเพลงห้องเพลงก็คือกันนะ
บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่บนเถียงนาค่ะอาสิทายอยู่หน้าปกเลยเห็นว่ากันดิ
ตะลิงเอ้ยแน่มันนี่ก็
นานๆมาที่นะ
บ่บ่
นานๆมาที่นะจะไล่นะน้องลิง
เออนะ
จนโดนข่อยจะได้เข้ากล้องวะ
มีมะกะถินค่ะ
เออ
เอาจากบ่มาหาหมูเนาะ
เอออันนี้อันนี้ก็สิห้อยห้อยห้อยอันนี้บ่เฮ้ย
อันนี้ก็โรยทั้ง
ห้อยเมียง
ฮะ
โรยทั้งหนามัน
พูดลงนะ นักเกียร์
มันก็ดีนอนเนาะซู
จับนะจับอัน
งัวเขาเป็นเมียเด้
หืม
แน่นๆเด้อสากนะ
ดอก
บ่จับบ่แน่นเฮ็ดรวมๆเอา
อร่อยพังยืนบ่นะ
เฮ็ดหลวมๆเอา แล้วก็เอาเครื่องตำลง
แล้วก็เอา เครื่องเครื่องเครื่องหัวข่าหัวตะไคร้
ใส่นี่
ปรุงเนาะ
ว้ายอย่านำเด้อ
เนอะ
เออ
อันไว้ครั้งหนึงเออ
<laughs>
ให้สนามเสือให้ไหมโคกอะ
อืม
จิ้ม คือคือเลย เห็นบ่อ้าวมือนั้นเด้มือนั้นเด้
สลิงสลิงเนี่ยสลิง สลิงผ่อนวะ
มือนั้นเด้ที่ว่ากูทายเนี่ยก็เจียเขาทายลงคนเมืองสามร้อยได้กูเห็นนี่คือ
เป็นเรื่อง ตำมันแบบตำมันนี่ก็ตำเหนียงนะ
กับเมีย อืม
สลิงกับผ่อนไหม
โบพอแล้วฉันจะ
สลิงหนังเมืองเลยพี่น้องมึง
สิเป็นตาแสบอยู่บ่พี่น้องพี่น้องจ๋าสิเป็นตาแสบอยู่บ่เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง
สลิงหนังเมืองพอแหละ
มาเจีย
แม่นะ
ไปก่อนให้ หลังจากที่ตำ หัวข่า หัวสิไค
เลี้ยงมาแล้วเขาก็กล้าแล้ว
แดกค่ะทุกคน
โอ้ยเมื่อยเด้
ไปไหนไป
<laughs> หัวสลิงโลกกาพี่น้อง
ไปไหน
<laughs> แล้วก็ใส่
เป็นฮัลโหลนะ
แล้วก็ใส่
ใส่อันเพียง
มะเขือเทศ
มะเขือเทศแล้วก็อันเพียงเฮ้ย
หมักเด่นมะเขือเทศเด่น
อ่า มะเขือเทศมะเด่นแล้วก็ใส่เพียงมะนาวมาใส่หมดเฮ้ย
หมักนาวย่าง
เออตำก่อนบ่
ตามสกอน
ป้ามันกินด้วยใช่ไหม
เออสูตรบ่คือกันเด้อ
<laughs> สูตรไม่เหมือนกันค่ะ
หืม
แล้วก็ตำอย่างเดียว
เฮ้ยสูตรนี่ไม่ใช่ได้สูตรสูตรตำเมี่ยงเจ้าอัน
อันนี้เขาคิดเองในสูตรนี้นะ
คิดเองเนาะคน
เขาอยากใส่ยังเขาก็ใส่
คนคิดเองว่าซะ <laughs> แล้วก็ตามด้วยมะนาวตามนิดนึงก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ
แล้วก็มะนาวค่ะ
มีดนะ
นี่ใส่ผัก
ปลาแดกปลาเดือเด้ ปลาแดกปลาเดือซะ
ไปแดกมันล้าง
แล้วก็มะนาวลงไปนะคะทุกคนแค่นี้ก็
อืม
เป็นอันจะเรียบร้อยแล้วเนาะใส่ปลาแดกลงไปเนาะอันกับตำอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็ชิมดู ป้ามะนาวน้ำเยอะมาก
พอแหละ
นี่ปลาแดกไป มือนั้นตำอีหยังซะแล้วมากิน
ปลาแดกปรุงสด
เป็นเป็นปลาร้าปลาแดกหรือปลาร้า
ของไทยก่อน ปลาร้า
ปลาร้าของไทยแล้วก็ใส่ลงไปโอ้โหเลิศว้าวป้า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 
ของไทย ใส่ยายแซ่บหลายสีแล้วแซ่บเยอะ
เลิศมากค่ะ
แล้วก็ตำค่ะตำเมี่ยง
เป็นปลาร้าไทยนะคะ อ่ะ
<laughs> คือวะ
คืออยู่
คือสิได้เป็นในขายเนาะ
ทุกคน ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะ ดูสะดูหน้าตาสีสันแล้วเป็นตาแซ่บบ่จ้าแล้วก็ได้ฟังเสียงนะ <laughs> ได้ยินอยู่ว่าร้อยเสียงโคกนะ
ปีนี้ปีนี้
หวะ
เมื่อนั้นแต่บ่มาเอได้เมื่อนั้น
ว้าย
เป็นไร
เมื่อนั้นเมื่อนั้นแทบแทบแต่บ่ออกมาเมื่อนั้น
ไพ่เป็นคนตำมันนะ
สลิง
<laughs> ฝีมือจะดีงงนะ
จะล่าเมื่อนั้นสิคนตำ
น้อง
เสร็จแล้วค่ะ
ไปอย่างนี้เลย
ค่ะ
ทุกคน
ง่วงอ่ะ
ขูดสากขูดสากพี่น้องไล่ขูดสากขูดสากเคยเห็นนี่ในวันหนึ่ง
แล้วเด้ อ แล้วก็กึ่งค่ะ แล้วก็ถอค่ะ
อือฮึอือฮึ
นี่เนี่ยเอ้ยเอ้ย
โอ้สอกแบบ
วิธีถอ
โอ้โหทุกคนแบบ มาพี่น้องเมืองเมืองเมือง เสร็จแล้วจ้าตำเมียงข่าของเราสีเมืองภูไลนะคะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเถียงนาจ้า
ว้าวผมเคยต้อง
เสร็จแล้วค่ะทุกคนพร้อมรับประทานนะคะ ยิ้มนะกัว แบบยิ้มงามที่สุดนะคิดว่าตัวเองงามนะ
อืม
ยิ้มแบบอะไรงาม <laughs> ยิ้มแบบคิดว่าจะจับจับผู้บ่าวไหลนะเฮ้ย
อืมอืม
มากินตำเมี่ยงข่าด้วยกันนะคะ ผู้บ่าวปังใต้เด้อ
ตำเมียง มาเด้อพี่น้องมากินตำเมี่ยงน้ำกัน
เชิญแสบจ้า
บ้าพี่มาหอนแต่
เชิญแสบจ้า
เฮ้ยกูไปข้างหลังนะ
เลยล่ะ
มีหอน
สลายกินหอดแฟนบ่
มันมีแฟน
มันมีแค่โชด
แมนบ่เนาะตัวบ่จักสะเจียได้สะ
ยังไม่มีจ้าโจด
โดดไปเลย
อยู่บ่ได้ แต่ข่อยนี่มีแฟนผู้เดียวนะ
<laughs> แฟนจะอยู่เฮือนบ่เลี้ยง
อืม
ยามขึ้นมาเลยกะ
นอนกอดกันทุกมื้อ
เออนั่นน่ะแม่
กับแฟนข่อย ให้ความสบายข่อยอีกแฟนข่อยนะ
นั่นน่ะแม่นั่นน่ะแม่ <laughs> แฟนเพิ่นคือฮาตาลิเพิ่นมาเมื่อเมื่อเฮือนแล้วก็เปิดบ่เลี้ยง
ยาม ยามนอนก็เย็นๆซะ
อืม
อืม
แฟนนะ
ยามนอนจังอยู่นำกัน
อืมแซ่บเนาะ
อืม
ถ้าน้ำที่กูกิน
อืมแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
ข่อยเจ็บแขว คือมื้อนั้นเจ็บแขว
อืมมันอ่อนกระเทียมนะ
มันบ่ได้มันบ่ได้แข็ง
<laughs> อยู่เถียงไร่เถียงนาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำสาวคุณครูลิงแล้วก็คุณครูไลนะคะ
แล้วก็สาว
สาวเจีย
เจ๊เจีย
น้องลา
เจ๊ได้ไง
สาวสาวเจียคนงาม ลูกสาวลา
อร่อย
ลูกสาวสาวลูกสาวเดียว
อร่อย เอาไหมอ่ะ
บรรยากาศก็ดีๆเนาะแนมไปมื้อนี้
ของไทยของหน้า
มีแต่น้ำ
บรรยากาศ เย็นสบาย